โยทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย สบายดีไหมครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าคีย์บอร์ด Mate แปดสิบสี่ Pro ครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ Key Pro นะครับส่งคีย์บอร์ดมาให้ใช้อีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครที่อยากได้คีย์บอร์ดเจ๋งๆ หรือว่าของแต่งคีย์บอร์ดนะครับ เว็บ Key Pro ครับ กดเข้าไปเลยครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ที่อยู่บนโต๊ะผมนะครับก็คือ Mate แปดสิบสี่ Pro ครับเป็นคีย์บอร์ดขนาดเอ่อมันคือเท่าไหร่วะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งเนี่ยคือหน้าตาแบบนี้ผมก็เคยเห็นมานะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็จะฮิตกันกับปุ่มที่เป็น Magnetic Switch ซึ่ง ของตัวนี้นะครับตัว Mate แปดสิบสี่ Pro เนี่ย ก็เป็น Magnetic Switch เหมือนกัน แล้วก็มีฟังก์ชัน Rapid Trigger ด้วยนะครับ สัมผัสการกดก็ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ ประเภทของปุ่มเนี่ยก็จะเป็นแบบ Linear นะครับ คือกดแบบนิ่มๆเบาๆ พร้อมกับฟังก์ชันที่มาครบเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม พิมพ์งาน หรือว่าใช้แบบชีวิตประจำวันทั่วไป หรือว่าจะเอามาเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งโต๊ะคอมเนี่ย ผมว่ารูปร่างหน้าตามันก็สวยเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมใช้มาก็ร่วมเดือนแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะ ไม่มีงอแง ไม่มีแบบค้างหรือซอฟต์แวร์พังนะครับ ความเจ๋งของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องลงซอฟต์แวร์ก็ได้ เราแค่เข้าไปที่เว็บ Melgeek Hive นะครับ เว็บนี้เลยนี่ที่ผมชี้ให้ดู ก็เวลาคุณเข้ามาใช่ป่ะคุณกดบวกแล้วก็แบบว่าเนี่ยเลือกคีย์บอร์ดมันก็จะ connect เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแบบว่าหน้าตาซอฟต์แวร์ก่อนว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวโปรไฟล์เนี่ยเขาก็จะเซตมาให้นะครับ ก็จะมี default profile มี typing มี rapid กับ e-sport นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันไป typing เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการพิมพ์นะครับ rapid เนี่ยก็คือเหมือนแบบสัมผัสสัมผัสที่เร็วขึ้น ส่วน e-sport profile เนี่ยก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมหรือการแข่งขัน e-sport อะไรประมาณนั้น อันดับแรกเลยนะครับ Lightning แน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัว Pro เนี่ยก็จะมีแสงไฟ อาร์ จี บี ให้เล่นด้วยนะครับ ก็จะมีโหมดเนี่ย Bright มี Gradual มีเอ่อมี Breathing นะครับ Wave Ripple Reaction แล้วก็แบบ Random เลยนะ ก็สามารถแบบปรับความสว่างได้ แบบว่าให้ไฟมันแบบวุบวิบวิบวับมากขึ้น เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดหน้าต่าง เห็นไหมครับ มันก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ให้เราเลือกเล่นได้เยอะเลย แต่ว่าตัว keycap ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น keycap แบบเป็นแบบปุ่มธรรมดา ผมมี keycap แบบใสอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวเอามาปรับไฟ อาร์ จี บี ให้ดูครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนแป๊บหนึ่งครับผม แสดงเสร็จแล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวต่อสายก่อน อุ้ย ปั๊บ อ่าไฟขึ้นแล้ว ไฟขึ้นแล้ว นี่ครับ เราก็จะเห็นไฟ อาร์ จี บี ชัดขึ้นใช่ไหม นี่ปรับลูกเล่นได้อีกเยอะ keycap ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น keycap แบบใสนะ ผมชอบใช้ keycap ใสเพราะว่ามันเห็นไฟ อาร์ จี บี ได้ชัด ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นไฟ อาร์ จี บี ในระดับหนึ่งเลย เนี่ยครับ ก็มีลูกเล่นเยอะเลย นี่เวลากดมันก็แบบกระจายก็มีนะครับ อันนี้เป็น reaction นะครับ เวลาเราแบบพิมพ์อะไรไฟก็จะขึ้นแค่ตรงนั้น อืมแต่ว่าผมชอบแบบ เป็นไฟค้างไว้ แล้วก็แบบขยับได้หน่อย แบบกระพริบผมว่ามันไอ้นี่ไป เป็นแบบ wave ดีกว่า wave สวย wave สวย นี่ประมาณนี้นะครับ ลูกเล่นแล้วก็แบบเล่นได้เยอะขึ้น นี่ลองปิดไฟให้มันมืดหน่อย นี่เห็นไหมเห็นชัดขึ้นเยอะ โอเค ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ที่น่าสนใจก็จะมีอ่า Rapid Trigger เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งค่าอื่นๆนะครับ แบบพวก Rapid Trigger หลังจากที่เราตั้งค่าไฟเสร็จแล้วนะ ก็ให้ไปที่หน้า Rapid Trigger ก่อนครับ แล้วก็ไปที่ Switch นะครับ ตัว Switch ของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว King of Magnetic Switch นะครับ ตัวนี้ตัว ที สาม นะครับ เลือกเลยนะ ก็จะตรงกับที่เราใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแบบว่า นี่เห็นว่า Start Calibrate ได้นะครับ เอามาเช็คได้ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆเนี่ย ปกติผมจะไม่ค่อยได้ปรับอะไรมากนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแบบเอ่อ typing profile เพราะว่า typing profile เนี่ย ที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยเอ่อเรื่องของสัมผัสนะครับ ในการตอบสนองเนี่ยมันจะไม่ได้เร็วมากนะครับ ก็คือต้องกดในระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะแบบว่าทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมอย่างเงี้ย ก็ใช้เป็นแบบ rapid profile ก็ได้ หรือว่า e-sport profile ก็ได้นะครับ เราสามารถปรับได้ทีละปุ่มเลยนะครับ sensitivity นี่ตรงนี้เห็นไหมสมมติว่าเลือกปุ่ม A เราปรับให้มันแบบว่าทำงานได้แบบเร็วขึ้น มันก็จะแบบลั่นมาก อะไรประมาณนี้ ลั่นเร็วมากเลย หรือว่าเป็นตัว S ก็เหมือนกัน จะให้ลั่นเร็วเหมือนกันก็ปรับได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันเหมือนกันทุกปุ่มเลยนะครับ คุณก็กดปุ่มเลยนี่นี่นี่ select all นี่นะครับ แล้วก็เปิด rapid trigger แล้วก็ให้ทุกปุ่มเนี่ยลั่นเร็วเหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือฟังก์ชันหลักๆ ที่แบบว่าสามารถเล่นได้แล้วก็น่าสนใจ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Super Key อีกนะครับ ก็จะมี Macro มี Snap Tap นะครับ เราสามารถใช้ Snap Tap ได้ Snap Tap ที่ฮิตกันเนี่ย ที่เขาเอาไว้ใช้เล่น Valorant ก็คือมีปุ่ม A กับปุ่ม D ใช่ไหมครับ ที่เขาใช้กันก็คือเวลาเรากด A กับ D เนี่ย เราก็ปกติเรากด A กับ D แล้วตัวละครมันหยุดใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็น A กับ D กดแล้วมันก็จะเลื่อนซ้ายขวาให้เลยนะครับ ส่วนความหมายของ Snap Tap คืออะไรก็ถ้าเกิดอยากรู้แบบละเอียดก็ลอง search YouTube ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม shortcut ให้เราเล่นนะครับ macro แล้วก็ คิว อาร์ ที มีหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมใช้มาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยค่อนข้างดีเลย เหมาะมือน่าสนใจแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยมาครบเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดเหลืออะไรสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ย ผมว่าเป็นคีย์บอร์ดที่แบบไซส์เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยมันสั้นอะแล้วเราก็มีพื้นที่ให้แบบว่าได้สะบัดเมาส์ได้อะไร เดี๋ยวเราลองไปเล่น Valorant สักเกมครับไปมาอันนี้ที่ผมเปิดไว้ก็จะเปิด Snap Tap ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นโปรไฟล์ของ eSport นะ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะแยะเลย ใช้กับ default ที่เขาให้มา หลักๆ แล้วผมน่าจะมีปัญหากับการอิมของตัวเองเนี่ย ไม่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดหรอก ไม่เล่นเกมพวกนี้นานละ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็คือเนี่ยการขยับของตัวละครการควบคุมทิศทางเนี่ยมันแบบว่าทำได้ลื่นไหลขึ้นเยอะ พอมีแบบว่า Rapid Trigger ก็กด เอ ดี เอ ดี โยกได้แล้วก็แบบว่าพอพอเรายกนิ้วเนี่ย ตัวละครมันก็แบบ แบบว่าไอ้นี่ได้ไวขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยกระสุนหมด เห็นป่ะตัวละครเรามันแบบว่าโยกได้แบบโยกได้ดีขึ้นเขาก็จะยิงเรายากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหม เออโอ้โหตัวที่สี่ไม่ได้ว่ะ เป็นคีย์บอร์ดเล่นเกมที่เจ๋งเลยแหละ ขนาดเล็กพกพาง่ายมีเนื้อที่ให้เราแบบได้ใช้เยอะนะครับ snap ออกมาแบบปั๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ คุ้มครับสำหรับ melgeek Mate Pro แปดสิบสี่ ตัวนี้นะครับก็ไปจับจองกันได้ที่ร้านคีย์โปรนะครับร้านประจำของผมเองใครที่อยากได้ของตกแต่งคีย์บอร์ดเจ๋งๆรวมถึง keycap รวมถึงเอ่อน้ำยา lube นะครับแล้วก็แบบพวก lube station ต่างๆทีโปรมีให้หมดเลยทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับไปดูกันได้วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับรอบหน้าเราจะมารีวิวคีย์บอร์ดอะไรอีกอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม